วันนี้มากับข้าวกะหล่ำนัตโตะบวกสลัดค่ะ IF 23/1 วันที่ 7 เริ่มด้วยการหั่นแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ หอมแขก มะเขือเทศ แล้วก็ผักสลัด ชอบผักอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ ยอดอ่อนดอกตะวัน ผักชี เพิ่มเติมด้วยอะโวคาโดค่ะ ครึ่งลูก ดอกกะหล่ำที่เราปั่นไว้ค่ะ ลงกระทะ ใส่ไข่ 1 ฟอง ใส่น้ำมันงานิดนึงค่ะ แล้วก็ทูน่าที่เหลือ ปรุงรสด้วยเกลือ นึ่งไก่กับไข่ต้ม 2 ฟองค่ะ ไก่น่าจะประมาณขีดนึง แล้วก็ไข่ต้ม 2 ฟอง มาทำน้ำสลัดค่ะ น้ำมันมะกอก 2 ช้อนโต๊ะ มายองเนส มัสตาร์ดค่ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มะนาวครึ่งซี่ น้ำตาลหล่อฮั่งก้วยนิดนึงค่ะ ใส่งาลงไป เอาแอลมอนด์ไปตำค่ะ นิดนึงแล้วก็ใส่ด้วย เพิ่มความมันและอร่อย เป็นน้ำสลัดที่เราชอบมากๆเลยค่ะ ตกแต่งน้ำสลัดด้วยงานิดๆ ตักข้าวใส่ชามค่ะ เราเหลือไว้กินพรุ่งนี้ แล้วก็นัตโตะคาร์บของเราค่ะ โปรตีนกะกะเอานะคะ เราว่าน่าจะได้ประมาณสัก 50 กรัม ส่วนไขมันดี ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า แต่กินไว้ก่อน